สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงของชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนถึง 15 พฤษภาคมเป็นธาตุไฟนะคะ ตัวตนของชาวราศีเมษเนี่ยเป็น 10 ดาบนะคะ โรคระบาด การพ่ายแพ้ แล้วก็โชคร้ายอย่างกระทันหัน การทรยศ ความสิ้นหวัง หรือว่าเศร้าโศกหรือว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังจะจบสิ้นก็ได้เช่นกัน คุณอาจจะเจ็บป่วยกระทันหันก็ได้นะคะ ชาวราศีเมษก็รักษาตัวไปนะคะ แต่ว่าเรามาดูดีกว่าว่า ต่อไปเป็นอะไรบ้างนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบพระราชาถือถ้วย เกี่ยวกับความมั่นคง เกี่ยวกับน้ำใจ เกี่ยวกับความเอื้ออาทรนะคะ แต่ว่ามันมีข้อจำกัดของผู้อื่น ต้องกักตัว หรือว่าคุณอาจจะต้องไปไหน ไม่ได้อย่างที่คุณคิด จะมีข้อจำกัดในการออกพื้นที่ของคุณมากกว่านะคะ อาจจะทำอะไรไม่ได้ ตีเป็นอย่างนี้ได้นะคะ รับพระราชาถือถ้วยเนี่ย หมายถึงว่ามีข้อจำกัดสำหรับตรงนี้ตรงนี้อย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ตีเฉพาะว่าเป็นคนที่มีน้ำใจและเป็นคนที่เอื้ออาทรเป็นคนใจดีอย่างเงี้ย มันก็ตีได้ในส่วนหนึ่ง แต่ว่าขึ้นอยู่กับไพ่ประกอบอะสิ่งที่คาดหวังก็คือเด็กหนุ่มถือถ้วย คือความคิดสร้างสรรค์มีความตื่นเต้น มีข้อความดีๆ แล้วก็คิดอยากไปเที่ยวอยากไปสนุกอยากออกไปธรรมชาติอยากออกไปนู่นอยากออกไปนี่ไปไหนไม่ได้เนาะมันก็จะจินตนาการไป แต่ว่าออร่าว่านะคะ ตอนนี้ไม่โดนจำกัด ที่นะคะ คุณก็ต้องไม่สบายแน่ๆสำหรับชาวราศีเมษบางท่านเท่านั้นนะคะ ซึ่งไม่สามารถจะไปตามที่ใจต้องการได้ ต่อไปนะคะ อดีตที่ผ่านมานานแล้วเขาได้9ถ้วยเมื่ออดีตที่ผ่านมานานแล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้ก็ได้ก็จะมีความสุขได้ทุกสิ่งทุกอย่างอะฝันเป็นจริงอะชีวิต perfect อยากกินอะไรได้กินอยากอยู่ไงได้สบายใจเฉิบเป็นคนที่มีอันจะกินทีเดียวอยากกินอะไรได้กินอยากเที่ยวไหนได้เที่ยวอยากทำอะไรทำได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างทำได้โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากด้วยก็มีตังไงเพราะว่ามันได้9ถ้วยอะเป็นฐานะที่มั่นคงทีเดียวเลยนะคะ ต่อไปนะคะ อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานเนี่ยเขาได้ดูฟูการเริ่มต้นแล้วก็มีโอกาสได้แรงบันดาลใจเที่ยวได้ทั่วทุ่งไปหมด ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนๆที่เรียกว่าอันตรายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เขาก็ไปมาหมดแล้วเขาไปเที่ยวมาหมดแล้วพวกเนี้ยเขาอยากไปไหนเขาไปเขาอยากทำอะไรเขาทำเขาทำอย่างชีวิตเขาอิสระไงฮะเขามีความสุขของเขาอยากทำอะไรเขาทำได้หมดเที่ยวไปทั่วเลยเนี่ยก็แสดงว่าป่วยถ้าไม่ป่วยก็โดนหักหลังถ้าไม่โดนหักหลังคุณก็จบงานอย่างกระทันหันหรือว่ากำลังต่อสู้กับธุรกิจที่ล้มละลายเป็นไปได้ไปไหนไม่รอดอ่ะพ่ายแพ้มัวแต่ไปเที่ยวอยู่คิดว่างานนี้มันโอเคแล้วอะไรแล้วพอหันมาทีอ้าว10ดาบปักเลยเนี่ยค่ะอย่าใช้ชีวิตอย่างประมาทนะคะบางอย่างเราก็ต้องระวังโรคระบาดอยู่กับเราไม่นานก็จริงอะแต่ว่าเราต้องกินทุกวันนะคะรายได้มันลดลงเนี่ยเราก็ต้องรู้ด้วยนะคะไม่ใช่โอ้โหก็จะเที่ยวมันตะพึดตะพือไปอะอะไรจะเกิดฉันไม่รู้ฉันร่างกายแข็งแรงเขาว่าสุดท้ายก็เจอ10ดาบเข้าให้นี่ไงต่อไปนะคะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้คุณได้ Strength นะคะ ให้คุณเนี่ยใช้ความอดทนอดกลั้นนะคะ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ คุณต้องใช้ความกล้าของตัวคุณเองแล้วล่ะงานเนี้ยแล้ววันนี้คุณต้องทำจิตใจคุณให้เข้มแข็ง สู้กับโรคภัยไข้เจ็บ และสู้กับวิกฤตเศรษฐกิจนี้ให้ได้ มันอยู่ที่จิตใจคุณค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้คุณต้องทำจิตใจของคุณให้เข้มแข็ง คุณต้องปราบให้ได้ให้หมด ช่วงแรกก็ต่อสู้หน่อย หนักหน่อย แรงหน่อย ให้ใช้ความเข้มแข็งให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วมันจะแก้ไขผ่านไปได้ ถามออร่าว่าแล้วมันจะผ่านไหมอะช่วงแรกดูแย่มากเลยอะ ช่วงหลังก็ดูแย่นะ แต่มันก็ยังผ่านไปได้ เพราะเราต้องใช้จิตใจที่เข้มแข็งไงคะแล้วก็การตัดสินใจที่เด็ดขาด เดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะคะว่าปัญหาที่อยากจะแก้ไขได้5ดาบนี่ดันไปขัดแย้งกับคนที่เหนือกว่าอีกด้วย มีปัญหากับคนที่เหนือกว่าอีกด้วย โอ้โห ตายแล้วคุณ ตอนนี้ไม่รู้ทำอะไรมันก็พลาดไปหมด แนวทางแก้ไขเนี่ยเขาให้อัศวินถือถ้วยมาคุณก็ต้องไปเจรจาแล้วก็พูดจาให้มันดีๆ พูดจาให้มันมีเหตุแล้วก็มีผล คุยในเรื่องที่มันควรจะคุย พูดในเรื่องที่มันควรจะพูด สิ่งใดก็แล้วแต่ที่มันผิดพลาดไปเราขออภัยกันได้ เรากล่าวขอโทษกันได้ แล้วผิดยังไงเราต้องยอมรู้จักยอมรับผิดนะ เราไม่ใช่โยนไปให้คนอื่น เราผิดเราต้องยอมรับผิด เราไม่ต้องไปโยนให้ใคร เราต้องรู้ดีที่สุดว่าอะไรมันต้องแก้ไขอ่ะ ไม่ใช่ว่าให้คนอื่นเขาไปรับแทนเราไม่ได้นะ แล้วมันจบที่การเจรจาเลยนะ สิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจเขาได้พระราชินีถือดาบ เขาก็อยากเป็นคนที่เด็ดขาด เขาอยากจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ให้มากกว่านี้อีกสักหน่อย เขาอยากจะตัดสินใจอะไรแล้วมันไม่พลาด ถ้ามันมีประสบการณ์มากเขาก็จะพลาดน้อยลงได้ การตัดสินใจที่เด็ดขาดของคุณ ทำอะไรแล้วต้องรู้ให้จริง ให้มั่นคง แล้วมันถึงจะก้าวผ่านวิกฤตเนี่ยไปได้ และบทสรุปเขาเป็นราชินีเหรียญ ก็ต้องมีสตินะ ในเรื่องของการเงินทางด้านการใช้จ่ายไว้ให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ แล้วสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องมีปัญญาที่จะแก้ไขกับมัน และความมั่นคงนั้นมันก็จะกลับมาหาคุณเองล่ะ ชาวราศีเมษ ถามออร่าก่อนว่า แล้วไปรอดไหมเนี่ยออร่าก็ไปได้ไงคะ ไม่มีปัญหาอะไรที่เราทำแล้วเราไปไม่ได้เพียงแต่ถ้าเขาให้หยุดเราก็ต้องหยุดเท่านั้นเท่านี้เราก็ว่ากันไปแล้วก็ค่อยสู้ต่อนะคะ ขอบคุณดวงของชาวราศีเมษเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ